สวัสดีครับผมเจริญอภิรมย์รักษ์นะครับก็เป็นเจ้าของธุรกิจค้าเคมีเกษตรห้างหุ้นส่วนจำกัดสเจริญสหกิจทยางเพชรบุรีครับธุรกิจที่เราทำนี่ก็ถ้านับรวมแล้วดำเนินงานมาประมาณสักก็ร่วมๆ สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วครับเริ่มจากร้านในซอยเล็กๆแล้วก็ขยายตัวมาที่ถนนใหญ่ในตลาดท่ายางกระทั่งว่าเมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้วเราก็ได้มาเปิดที่ทำการใหม่แห่งนี้นะครับ ธุรกิจที่เราดำเนินอยู่นี่นะครับโอกาสที่เราจะเติบโตได้เนี่ยเราจะต้องมีการค้าขายกับร้านค้าย่อยสินค้าเราเป็นสินค้าที่หนักนะครับต้องใช้รถบรรทุกเข้ามาช่วยรถบรรทุกเป็นส่วนที่จำเป็นที่เราจะต้องมีเพื่อจะมาบริการจะส่งสินค้าให้กับร้านค้าย่อยต่างๆเหล่านั้นซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราต้องมีรถที่เราไว้ใจได้ก็ได้ยินชื่อเสียงของรถอีซูซุมาก่อนแล้วว่าเป็นรถที่ทนประหยัดน้ำมันก็ได้ตัดสินใจซื้อรถอีซูซุหกล้อครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่น หนึ่งร้อยห้า แรงเราใช้อยู่หลายปีถึงได้มีการเปลี่ยนเป็นอีซูซุหกล้ออีกสองคันทั้งสองคันนี้ก็ใช้มาร่วมๆ แปดเก้า ปีแล้วนะครับแล้วก็การที่เราตัดสินใจใช้อีซูซุต่อเนื่องเพราะว่าจากการใช้คันแรกเนี่ยเราเห็นว่ารถมีความทนทานแล้วก็มีความประหยัดน้ำมันเราก็ยังใช้ต่อเนื่องมาเรื่อยจนทั้งว่าการค้าของเราเติบโตมากขึ้นเราคิดว่าถึงจุดที่คิดว่าเรามีความสามารถที่จะออกรถสิบล้อที่จะมาช่วยส่งเสริมการค้าของเราให้ดีขึ้นเมื่อปีที่แล้วเราก็ตัดสินใจออกรถสิบล้ออีกสองคันจากอีซูซุของเอื้องวันไตซึ่งก็ได้ใช้งานประมาณปีกว่าๆแล้วครับก็ประทับใจครับทั้งความประหยัดประสิทธิภาพที่ได้จากรถแล้วก็ที่สำคัญส่วนหนึ่งที่เราได้ก็คืองานบริการจากศูนย์บริการทุกครั้งที่เรามีการติดต่อเข้าไปก็ได้รับการติดต่อการบริการที่ดีนะครับมีการตรวจเช็คตามระยะแล้วก็มีคำแนะนำแล้วก็ได้ตามนัดหมายที่ที่ส่งรถเข้าไปซ่อมนะครับถือว่าตัดสินใจถูกต้องที่มีการใช้รถอีซูซุอย่างต่อเนื่องมาครับ
พนักงานขับรถประจำร้านซอเจริญสกิจพอดีใช้ เอฟ เอ็ม สองสี่ศูนย์คันนี้แล้วการใช้งานบรรทุกหนักใช้ดีขับนิ่มการขับขี่ก็โอเคครับผมการใช้งานถือว่าเยี่ยม
สวัสดีครับผมน้องนะครับเป็นพนักงานขับรถของร้านสอเจริญสหกิจนะครับขับมาตั้งแต่เริ่มออกมาขับดีอีซูขับตั้งแต่เพชรบุรีไปอยุธยารู้สึกว่าดีขับนิ่มสบายประหยัดน้ำมันขับรถเปล่าก็ดีนิ่มขับรถหนักก็กำลังดีครับขับกลับมาก็ไม่มีอะไรนะครับแรงดี ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเถ้าแก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นการเยี่ยมลูกค้าของทาง Truck Solution นะครับหลังการขายนะครับก็คุณปูแสงเทียนนะครับแล้วก็อันนี้น้องปิ่มครับ
อ๋อโอเคได้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตั้งแต่ที่เราได้ติดต่อทางเอื้องวนไต่ไปทางบริษัทได้ให้คุณธนสิทธิ์มาพูดคุยด้วยซึ่งคิดว่าบริษัทให้ความสำคัญกับร้านค้าเรามากแล้วก็เราเองก็มีปัญหาได้ปรึกษาแล้วก็คุณธนสิทธิ์ได้ช่วยเราในการหาคำตอบให้เราได้อย่างดีเพราะว่ารถสิบล้อที่เราจะใช้เนี่ยเนื่องจากเราไปบรรทุกปุ๋ยซึ่งลักษณะของการบรรทุกเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกับสินค้าชนิดอื่นเราก็ได้ทางคุณธนสิทธิ์ทางเอื้องวนไต่แล้วก็ทีมงานมาให้คำแนะนำในการแก้ไขปัญหาให้เราได้อย่างดีก็ถือว่าเป็นการบริการที่ที่ดีที่ได้รับจากเอื้องวนไต่นะครับเป็นความประทับใจอย่างมากครับขอบคุณครับ